ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะ อี พี นี้ อี พี ที่สามสิบสองนะครับผมนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะฮะทั้งเก่าและใหม่เนาะก็ฮะนี่ครับช่องทางการติดต่อของผมนะฮะมี ไลน์ แอดนะครับผมเป็น แอด เก้าสามเจ็ดนะฮะ จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะหรือ ศูนย์หกสอง นะครับ เจ็ดหนึ่งห้า สามสามสามห้า นะฮะ อี พี ใหม่นะครับผมนะ อี พี นี้ อี พี สามสิบสอง แล้วนะฮะได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดก็ไม่มากเท่าไหร่วันนี้ไม่มากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าค่อนข้างสวยนะฮะและคัดเด็ดมาให้แล้วเนาะโอเคนะครับผมนะอ่ะชิ้นแรกเลยชิ้นแรกเลยนะฮะอ่ะลืมบอกนิดนึงฮะลืมแจ้งนิดนึงนะครับพี่ท่านไหนนะฮะต้องการภาพนิ่งนะครับต้องการภาพนิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะทักแชทมาได้เลยนะฮะทักแชทไลน์มาได้เลยนะผมยินดีตอบตลอดถ้าไม่หลับนะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกเลยฮะชิ้นแรกเลยนะครับผมนะปิดตาเลี่ยมเงินครับผมนะองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับค่อนข้างสวยนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะนิ้วนี่แบบเป็นเส้นๆเลยนะครับนี่ฮะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับอ่าแบบนี้ฮะเลี่ยมเงินมาพร้อมใช้เลยหลังยันดวงนะครับหลังยันดวงนะฮะอันนี้ดูรอยปิ้นนะครับดูรอยปิ้นเนาะอันนี้ฮะเห็นรอยปิ้นไหมฮะนี่ครับอ่าตั้งใจดูดีๆนะฮะจากไลฟ์จากอ่าส่วนของผมนี่มีหลายท่านแล้วนะฮะแจ็คพอตไปนะครับก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ <laughs> นะผมไม่ซีเรียสนะผมเป็นพ่อค้านะครับเนาะองค์นี้สะดือจุนนะฮะสะดือบุ๋มนะนี่ฮะนี่ครับตะกรุดนะอ่ะนี่ฮะให้ดูตะกรุดด้วยนะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกครับชิ้นแรกองค์นี้นะฮะปิดตาหลวงปู่โต๊ะคมคมสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ สองพัน บาทแล้วกันเนาะ สองพัน บาทครับนะโอเคนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันต่อเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเอานี้ออกนิดนึงโอเคนะฮะชิ้นต่อไปครับผมชิ้นต่อไปครับองค์นี้เป็นเลี่ยมเงินลงยาฮะเลี่ยมเงินลงยาโบราณนะฮะอันนี้เก่าฮะดูกรอบก็เก่าแล้วนะครับนี่ฮะเป็นตีเกลียวนะครับนี่ฮะลายแบบงานฝีมือสวยมากฮะงานช่างโบราณนี่สวยจริงๆนะครับตีเกลียวแล้วก็ลงยามานะฮะเป็นกรอบเงินเนาะอ่ะนี่ครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะฮะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ฮะผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับคมคมชัดๆลึกๆเก่าๆฮะนี่ฮะเห็นบัวข้างไหมครับโอ้โหติดชัดทุกเม็ดฮะนี่ครับเป็นไงฮะคมไหมครับนะดูชอบดูสนใจนะฮะทักมาพูดคุยกันนะครับเนาะเก่าจริงเก่าจัดไม่จกตาเลยนะอันนี้เก่าจริงๆนะฮะก็ไหลทองเดิมๆเลยฮะนี่ฮะ อาจารย์ฟั่นนะครับผมนะผมไม่แน่ไม่แน่ใจรุ่นนะฮะผมไม่เป็นสายนี้เลยนะครับก็ขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะโอเคครับผมนะผมไปต่อเลยนะฮะวันนี้นะครับอ่านี่ฮะหนึ่งเหรียญหล่อครับ หนึ่งเหรียญหล่อโบราณนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อเงินนะฮะ หลวงพ่อเงินไม่ทราบออกวัดไหนนะครับแต่หล่อเก่ามากฮะ หล่อเก่ามากแล้วองค์นี้หล่อไม่เต็มนะฮะ หล่อไม่เต็มได้อะไรฮะได้ธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ความเก่าเป็นไงครับนี่ครับโอ้โหสวยสะดุดตาเลยนะองค์นี้ได้จากชาวบ้านมานะครับนะได้จากชาวบ้านคนรู้จักกันมานะฮะ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันเนาะเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะอีกหนึ่งชิ้นฮะ ชิ้นนี้ได้มาที่เดียวกันนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะเป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็เนื้อหาค่อนข้างดีนะครับเนื้อหาค่อนข้างดีเลยนะฮะแก่ทองนะฮะพระแก่ทองนะเหลืองๆนะฮะเขียวๆนิดๆนะครับเนาะก็สวยดีฮะสวยดีฮะเนื้อหาสวยดีนะครับอ่ะหล่อก้นแบบนี้ฮะพิมพ์ขี้ตานะครับ เนาะอันนี้ก็เปิดไว้เท่ากันละกันนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะอ่ะไปต่อนะฮะ ชิ้นต่อไปครับพระไพลีพินาศฮะ พระไพลีพินาศองค์นี้สวยครับนี่ฮะ ยังไงครับ ตาเป็นเม็ดข้าวเลยนะฮะความคมความสวยของการหล่อโบราณฮะ นี่ครับ เก่าจริงนะฮะเก่าจริงเก่าจัดไม่ยัดปีนะฮะ <laughs> อ่ะนี่ครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้สวยๆแบบนี้ครับพระไพลีพินาศนะฮะผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันเนาะ อี พี ที่สามสิบสองนะฮะ อี พี ที่สามสิบสองแล้วนะครับนะอ่ะหนึ่งเหรียญเด็ดครับวันนี้เด็ดมากองค์นี้นะฮะเจ้าของจะไม่ยอมขายด้วยนะฮะ เจ้าของจะไม่ยอมขายด้วยนะฮะเขาเก็บไว้นานแล้วเนาะผมก็อ่ามีโอกาสเข้าไปซื้อนะฮะก็ จะเกือบจะคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> นะก็สุดท้ายก็ยอมขายออกมานะฮะเพราะว่าต้องการใช้เงินนะจะเปิดเทอมแล้วนะฮะผมยังยินดีรับเช่าเหมือนเดิมนะครับยังยินดีรับเช่านะฮะแต่ขอเป็นพื้นที่ใกล้เคียงผมเนาะเพราะว่าผมต้องวิ่งไปดูของเองนะฮะ อ่ะชิ้นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะฮะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะเหรียญนี้นวะเต็มสูบเลยฮะนี่ฮะความสวยของนวะครับ นี่ครับ ดูรอยตัดนะฮะนี่ฮะ ไม่มีกั๊กครับส่องให้ดูแบบนี้เลย นะฮะ ไม่มีกั๊กนะฮะว่าจะต้องเอ้ยไม่ดูขอบไม่ดูอะไรไม่มีกั๊กนะฮะของผมส่องให้ดูแบบจะๆเห็นๆนะ นี่ฮะเส้นซ้อนขอบนะครับ โอ้โหสวยจริงฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญนวะนะฮะเหรียญนวะหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกัน เนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะดูสวยดูชอบสนใจทักมาฮะทักมาคุยกันเนาะโอเคครับผมนะอ่ะเหรียญต่อไปครับเหรียญนี้นะฮะอันนี้ผมบอกตรงๆเลยแล้วกันนะฮะเจ้าของน่าจะกะน่าจะไปชุบทองมาหรือว่าเปียกทองมานะฮะแต่เหรียญค่อนข้างสวยมากฮะนี่เลย นะครับเห็นเม็ดตาไหมฮะ มีมิติมากฮะขนาดชุบมาแล้วนะฮะ น่าจะชุบนะครับ น่าจะชุบเนาะเพราะว่า พระ ผมดูแบบ พระสวยมากสวยเกินไป <laughs> นะผมเปิดไว้ที่พันสองแล้วกันเหรียญนี้นะฮะผมเปิดไว้ที่พันสองแล้วกันนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะฮะ เหรียญหลวงพ่อแดงสีทองเนาะทักมาคุยกันนะครับน่าจะน่าจะชุบนะฮะน่าจะชุบ นะครับหรือหรือไม่แน่ใจว่าเขาทำการเปียกทองหรือเปล่าเพราะว่าพระเหมือนทองมากเลยนะฮะ ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างได้ด้วยนะอ่ะไปต่อเลยนะฮะเหรียญหลวงพ่อแดงพันสองนะครับผมนะเหรียญต่อไปครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะฮะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งสองเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นแรกนะครับเนาะนี่ฮะ นี่ครับโอ้โห เป็นไงฮะ หน้าตาได้เลยนะครับหน้าตาได้เลยคมปิ๊กเลยฮะ เนื้อหาค่อนข้างดีฮะชัดเจนนะครับนะให้ดูขอบนิดนึงนะฮะโอเคนะ อ่ะนี่ฮะหลังยังหลังยันดวงใหญ่นะฮะอ่ะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยแม่นเหรียญ อ่ะนี่ครับ นะอ่าคมๆสวยๆแบบนี้เอาไปพันห้าแล้วกันเนาะพี่เนาะเอาไปพันห้านะฮะเหรียญปุโตะนะครับเหรียญกลมนะอ่ะชิ้นต่อไปครับ พระ ท่ากระดานนะฮะพระท่ากระดานองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเป็นพิมพ์กลางเนาะก็ยังสวยนะฮะเนื้อหายังค่อนข้างสวยจัดจ้านเหมือนเดิมฮะ นี่เลยนะฮะสนิมแดงแบบนี้ฮะ ไม่แดงเล่นๆนะฮะแดงจริงๆแดงเรื่อยๆนะครับ นะไขก็ขึ้นก็ค่อนข้างสวยนะครับเนาะนี่ฮะหลังหลังเรียบนะฮะหลังเรียบนะองค์นี้หลังเรียบมีบุ๋มนิดหน่อยนะครับเนาะก็เป็นเรื่องปกติของพระท่ากระดานนะครับ อ่ะชิ้นนี้นะฮะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันเปิดไว้ที่พันห้าแล้วกันนะครับนะอ่ะราคาแรงไปอยากได้เท่าไหร่ทักมาคุยครับไม่ได้ไม่ได้ตายตัวนะพี่เนาะก็ชอบเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะฮะซื้อขายต้องสบายใจนะครับเนาะอ่ะชิ้นนี้ครับ พระปิดตานะฮะพระปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับ เมฆสิทธิ์นะฮะ นี่ครับดำๆแบบนี้ฮะดำๆเลื่อมๆแบบนี้นะฮะพิมพ์ข้าวต้มมัดนะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ที่นะครับนี่ยังไงฮะ <laughs> ไม่ยัดดีกว่าไม่ยัดดีกว่านะครับส่วนตัวก็ดูเป็น สายนครปฐมนะฮะดูเป็นสายนครปฐมนะครับเนาะแต่ผมไม่ยัดที่แล้วกันนะฮะ ไม่แม่นนะฮะไม่แม่นนะอ่ะไปต่อเลยนะฮะอ่ะลืมบอกราคานะฮะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่พันสองแล้วกันนะครับเนาะ โอเคนะฮะชิ้นต่อไปครับหลวงปู่ทวดฮะ <coughs> หลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะเก่ามากเก่าจริงนะครับ องค์นี้เหมือนจะ เหมือนจะแบบว่าโอ้โหเก็บมาดีฮะ แต่ชิ้นนี้อยู่กับผมมานานแล้วนะนี่พูดตรงๆเลยนะฮะชิ้นนี้อยู่กับผมมานานแล้วนะครับก็ชอบแบ่งได้นะฮะชอบแบ่งได้เอาไปพันห้าครับ นะชอบแบ่งได้เอาไปพันห้านะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะฮะอ่ะนี่ครับเนาะอ่ะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปนะฮะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์นะฮะพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อหาจัดจ้านฮะ เนื้อหาจัดจ้านออกไปทางสำริดนะครับ นี่ฮะ กรอบเป็นเงินนะฮะกรอบเป็นเงินนะเป็นเงินเลี่ยมเลี่ยมเงินโบราณนะครับแล้วก็หน้ากรอบเนี่ยเป็นนาคนะครับอันนี้ผมส่องให้ดูแบบนี้นะฮะ ทำความเข้าใจนิดนึงนะครับหน้ากรอบเป็นนาคนะฮะ กรอบตัวที่จับไว้เป็นเงินเนาะผมลองขีดลองขูดดูแล้ว <laughs> อ่ะปรากฏว่าเป็นนาคจริงฮะ หน้าเป็นนาคหลังอ่ากรอบเป็นเงินนะครับเนาะอ่ะนี่ฮะหลวงปู่สุขเนื้อสำริดนะฮะเนื้อออกสำริดเนาะพิมพ์รัศมีนะฮะ อ่าสวยๆแบบนี้ครับเอาไปพันห้านะฮะเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะอ่ะใกล้จะจบแล้วนะฮะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งชิ้นครับอ่ะชิ้นนี้นะฮะเคยมีคนถามเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะก็มีมีหลายๆท่านถามมานะฮะแต่อันนี้เป็นองค์ใหม่นะครับเป็นองค์ใหม่เนาะเป็นขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับนี่ฮะดูลาครับผมให้ดูลาแบบนี้เลยแล้วกันเนาะจะได้มั่นใจว่าเก่าจริงนะฮะ นี่ครับลานี่อยู่ในซอกนะฮะผุดออกมาจากเนื้อจริงๆนะฮะไม่ใช่ลาพอกนะ <laughs> อ่ะนี่ฮะ ลาเก่าๆแบบนี้นะครับเป็นขุนแผนทรงพลใหญ่นะฮะชิ้นนี้นะครับส่งขุนแผนทรงพลใหญ่ขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะพี่นะอ่ะชิ้นต่อไปครับใกล้จะจบแล้ววันนี้นะฮะหนึ่งชิ้นฮะหนึ่งชิ้นพระกำแพงครับนี่ฮะ สุดครับ บอกเลยว่าสุดจริงนะฮะ เก่าจัดๆเลยฮะ เนื้อออกทางดอกพิกุลนะฮะเนื้อออกทางดอกพิกุลแต่แร่มะขามมีให้เห็นนะครับมวลสารก็ยังมีให้เห็นอยู่นะฮะแต่เนื้อนี่คือแบบลาฝังในเลยนะฮะ ความเก่านะความเก่านี่แบบหืมสุดฮะยิ่งส่องยิ่งสวยนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่พันห้าแล้วกันเนาะขออนุญาตเปิดที่พันห้านะครับอ่ะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะฮะเป็นตะกรุดดีอีกหนึ่งดอกที่ผมไม่ยัดที่แล้วกันนะครับเก่าสวยไม่ยัดที่ฮะเป็นตะกั่วนะฮะกั่วเป็นตะกั่วนะเราคุยกันตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ ดูความเก่าของตะกั่วครับตะกั่วเก่ายากนะฮะแต่ดอกนี้เก่าจริงฮะนี่เลย เก่าๆแบบนี้เลยฮะ ตะกั่วตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยนะครับความยาวผมยังไม่ได้วัดนะแต่ว่าดูกะจะระยะสายตาประมาณสี่นิ้วนะฮะ ประมาณสี่นิ้วนะครับ <coughs> เนาะแล้วก็ลักนะฮะนี่ฮะ เป็นไงครับเก่าไหมฮะ นี่ครับอ่าชอบเก่าๆแบบนี้นะฮะจัดไปเบาๆที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชอบเท่าไหร่นะฮะทักมาคุยกันเนาะราคาผมไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะครับเนาะแล้วก็อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะอยากได้รูปภาพนิ่งๆเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับก็แอดมาได้เลยที่ไลน์นี้ฮะ แอดเก้าสามเจ็ดนะครับ จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะหรือนะฮะสายด่วนเข้ามาได้ที่ศูนย์หกสองนะครับเจ็ดหนึ่งห้าสามสามสามห้าเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับเนาะจะได้แอดกันมาง่ายๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะฮะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับฟังกันจนจบเลยนะฮะที่แวะเวียนเข้ามาชมกันนะครับมีอ่าสนใจพูดคุยนะฮะติชมนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้ เนาะวันนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะวันหน้าอาจจะมีของถูกใจของพี่ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาให้ด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะก็ขอให้ผ่านผ่านอุปสรรคทุกๆอย่างไปด้วยกันนะครับ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะฮะสวัสดีครับ